รู้กฎหมาย คลายปัญหา เกร็ดน่ารู้รายวันจากทนายฝ้าย คลินิกกฎหมายแรงงาน และ Botnoi อ่านให้ฟัง
เรื่องของใบเตือนถามกันมามากสุดๆ ขอเล่ามุมนายจ้างก่อนนะคะ 1. การออกใบเตือน นั่นคือลูกจ้างต้องทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับ หรือความผิดตามกฎหมายก็ว่ากันไป 2. กรณีไม่ถูกใจ ไม่ถูกจริต ไม่ถูกชะตา หาเรื่องออกใบเตือนอย่าหาทำ 3. ยิ่งถ้าไปเลิกจ้างเพราะใบเตือนที่ไม่ชอบ นายจ้างอาจจะต้องจ่ายค่าตกใจ ค่าชดเชย ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ตามแต่กรณีไป 4. ลูกจ้างทำผิดจริง ไม่รับใบเตือน ไม่เซ็นรับไม่เป็นไร อ่านให้พยานฟังต่อหน้าลูกจ้าง และพยานลงลายมือชื่อ 5. ใบเตือนออกยังไงให้มีผล บทต่อไปจะพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ มุมของลูกจ้างกันบ้างค่ะ 1. ถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องเซ็นรับ การไม่เซ็นรับนายจ้างไม่มีสิทธิ์ออกใบเตือนว่าลูกจ้างฝ่าฝืนคำสั่งเพราะเราไม่เซ็นรับ นายจ้างก็อย่าทำเลยค่ะ ไม่รับก็ย้อนไปฟังข้อ 4 อีกรอบได้ 2. ถ้านายจ้างออกใบเตือนเฉยๆ ยังไม่ได้เลิกจ้าง ไม่ต้องไปร้องเรียนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือศาลแรงงาน เพราะเขายังไม่ได้เลิกจ้างใจเย็นก่อน ตั้งสติพิจารณาคำเตือนว่าจริงไหม ถ้าจริงให้ปรับปรุง ถ้าไม่จริงไม่ต้องเซ็นรับ หรือโต้แย้งชี้แจงเป็นหนังสือเป็นเมลเป็นไลน์ควรใช้ถ้อยคำสุภาพจะได้ไม่ลุกลามเป็นเรื่องใหม่ 3. แต่ถ้าถูกเลิกจ้างเพราะใบเตือนที่เราไม่ได้ทำผิด หรือมีข้อโต้แย้ง ก็ไปกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือศาลแรงงานได้ค่ะ และอย่าลืมติดตามความรู้เพิ่มเติมจากเพจคลินิกกฎหมายแรงงานด้วยนะคะ ทนายฝ้ายยิ่งพร อินศรีชื่น เรียบเรียง ไซเรน Botnoi อ่านให้ฟัง